พรพรรณเกิดปราชญ์ตกใจ หลังหมอแจ้งผล เอ็ม อาร์ ไอ ที่นิ้ว ต้องพัก สาม เดือน VNL นี้อาจจะไม่มีพรพรรณ และนี่คือคำตอบของเธอหลังหมอสั่งให้พัก นับถือหัวใจเลยจริงๆ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง เอ เอ็น Sports Like แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ จากแมตช์การแข่งขันของ ibk ที่ผ่านมาในวันที่ต้องเจอกับฮุนได หลายๆคนนะคะก็คงทราบกันดีแล้วว่านับจากนี้ไปพรพรรณเกิดปราชญ์จะไม่สามารถลงแข่งได้อีก เพราะเธอมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณนิ้วมือ และผลการแข่งขันปรากฏว่าทีม ibk แพ้ฮุนได สาม เซตรวด โดยพรพรรณเองแม้จะไม่ได้ลงแข่ง แต่เธอก็ยังมาร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้เพื่อนๆติดขอบสนาม และจะสังเกตว่าที่นิ้วของพรพรรณนั้น พันและดามนิ้วเอาไว้ ก่อนหน้านี้โค้ชคิมโฮชุนก็เคยให้สัมภาษณ์ถึงอาการบาดเจ็บของพรพรรณไว้ว่า พรพรรณปิดเทอมในลีกเกาหลีซีซั่นนี้แล้ว เนื่องจากอาการบาดเจ็บที่นิ้ว ผล เอ็ม อาร์ ไอ ของพรพรรณไม่พบความผิดปกติของกระดูก แต่เกิดอาการอักเสบ ผมกังวลเพราะเป็นบริเวณที่ได้รับบาดเจ็บ และมีอาการปวด และล่าสุดนะคะก็ได้มีการอัปเดตเพิ่มเติม และดูเหมือนว่าจะเป็นข่าวร้าย หลังได้มีแฟนคลับของชมพู่พรพรรณได้มาอัปเดตอาการของพรพรรณด้วย หลังจากได้ไปทานข้าวด้วยกัน ซึ่งบอกว่าหมอแจ้งว่าผล เอ็ม อาร์ ไอ นั้น พรพรรณต้องพักห้ามเล่นอย่างน้อย สองถึงสาม เดือน หรือยาวกว่านั้น เท่ากับว่าพรพรรณอาจจะไม่ได้ลงซ้อมกับเพื่อนๆ รวมทั้งการลงเล่นกับทีมชาติใน VNL แต่สิ่งที่พรพรรณได้บอกกับแฟนคลับ หลังตัวเองบาดเจ็บนั้น เธอได้บอกว่าอยากเล่นให้กับทีมชาติในศึก VNL อยากรับใช้ชาติให้ดีที่สุด เรียกได้ว่าได้ยินแบบนี้นับถือหัวใจเธอเลยจริงๆค่ะ อย่างไรก็ตามก็ต้องมาลุ้นกันนะคะว่าพรพรรณอาการจะเป็นอย่างไรต่อไป แอดก็ขอให้หายไวๆเป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับตารางการแข่งขันที่เหลือในรอบที่ หก นะคะ วันที่ สิบสอง มีนาคมเวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ฮุนไดพบพิงค์สไปเดอร์ สิบสาม มีนาคมเวลา สิบเจ็ด นาฬิกา เลสปาร์คพบ เอ ไอ Pepper สิบสี่ มีนาคมเวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ibk พบไฮพาร์ท สิบห้า มีนาคมเวลา สิบเจ็ด นาฬิกา พิงค์สไปเดอร์พบ จี เอส Caltech สิบหก มีนาคมเวลา สิบสี่ นาฬิกา เอ ไอ Pepper พบฮุนได สิบเจ็ด มีนาคมเวลา สิบสี่ นาฬิกา ibk พบเลสปาร์ค จากโปรแกรมการแข่งขันที่เหลือนะคะ ก็ใกล้จะรู้แล้วล่ะค่ะว่าใครจะได้เป็นแชมป์นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะฮุนไดค่ะ ถือแต้มต่อเป็นอันดับหนึ่งของตาราง ก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะว่าในการที่ฮุนไดและพิงค์สไปเดอร์เจอกันใครจะเป็นฝ่ายชนะ เพราะหากว่าฮุนไดนะคะ เป็นฝ่ายที่เอาชนะไปได้ ก็ค่อนข้างที่จะแน่นอนแล้วว่าฮุนไดน่าจะเป็นที่หนึ่งของตาราง ส่วนที่สองและที่สามก็ต้องมาช่วงชิงกันค่ะ ว่าใครนะคะจะได้เข้าไปชิงกับที่หนึ่งอย่างฮุนได หรือเกมอาจจะพลิกนะคะ อาจจะเป็นพิงค์สไปเดอร์ที่สามารถคว้าแชมป์ที่หนึ่งของตารางไปได้ ก็อาจจะเป็นฮุนไดกับทีมเลสปาร์คที่มาช่วงชิงกันค่ะ สำหรับตารางคะแนนล่าสุดในปัจจุบันนะคะ อันดับหนึ่งฮุนได เจ็ดสิบเจ็ด คะแนน สอง พิงค์สไปเดอร์ เจ็ดสิบสาม คะแนน สาม เลสปาร์ค หกสิบเอ็ด คะแนน สี่ จี เอส Caltech ห้าสิบเอ็ด คะแนน ห้า ibk สี่สิบหก คะแนน หก ไฮพาส สามสิบแปด คะแนน และ เจ็ด เอ ไอ Pepper สิบสี่ คะแนน และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ อย่างไรก็ตามฝากส่งแรงเชียร์แรงใจให้นักกีฬาของเรากันทุกคนด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ